คอมเมนต์อาเซียนเมื่อทีมชาติไทย บุกแพ้ทีมชาติฟิลิปปินส์ในศึกอาเซียนคัพ 2024 รอบรองชนะเลิศนัดแรก 1-2 เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปฟังตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันเลยดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์แรก ขอแสดงความยินดีกับฟิลิปปินส์ขอให้ไทยโชคดีในนัดที่ 2 คนนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ แฟนบอลอินโดนีเซีย โปรดให้แฟนบอลฟิลิปปินส์ได้ฉลองกันสักครั้ง เพราะพวกเขาสมควรได้รับมันจริงๆ ยากที่จะหาคำวิจารณ์ฟิลิปปินส์ได้ที่นี่ นอกจากคำวิจารณ์ ทีมในฝันของอินโดนีเซีย และคำไม่ให้เกียรติทัวร์นาเมนต์นี้ ขอแสดงความยินดีกับฟิลิปปินส์อีกครั้ง คุณเล่นได้ดีมากในวันนี้ คนนี้มาจากเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีการถ่ายทอดสดเกมนี้ และตั๋วเข้าชมในสนามก็ฟรีเท่านั้น น่าเศร้ามาก ที่จนถึงตอนนี้ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ ยังคงไม่สนใจฟุตบอล ยังไงก็ตามขอให้โชคดีกับเกมต่อไป คนนี้เป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผมเดาผลนี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ไทยไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในเกมนี้ ฟิลิปปินส์มีกลยุทธ์ที่ดีและโชคดีมาก คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ของเรา พวกคุณได้คืน สิ่งที่เสียไป เมื่อเวียดนามทำประตูในช่วงวินาทีสุดท้ายของการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม ถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เป็นรางวัลที่คู่ควร แต่คุณต้องระมัดระวังให้มากในการแข่งขันนัดที่ 2 หวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง เพื่อตัดสินผู้ชนะขอแสดงความนับถือ คนนี้มาจากเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับชาวฟิลิปปินส์ คนนี้เป็นคนกัมพูชานะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับฟิลิปปินส์ เกมนี้เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก มันคือความงดงามของฟุตบอล คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่สนามแย่มาก คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฟิลิปปินส์กลับมาสู่เส้นทางเดิมแล้ว เคมีที่ดี กับระบบที่ยอดเยี่ยม พวกเขาชนะทีมไทยที่มีผู้เล่นครบชุด คนนี้มาจากฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่าแชมป์ที่มีศักยภาพในปีนี้คือเวียดนาม คนนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนประเทศไหนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ โปรดทราบว่านี่คือหญ้าเทียม หากเป็นหญ้าจริง สถิติก็ยังไม่ถูกทำลาย มาเอาชนะพวกเขาอีกครั้งบนหญ้าจริงนะฟิลิปปินส์ คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขุมกำลังบาสเกตบอล อันดับที่ 1 ของเอเชีย กลายเป็นอาร์เจนตินาและบราซิลแห่งเอเชีย ที่เก่งทั้งบาสและฟุตบอล คนนี้เป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ กีฬาฟุตบอลในภูมิภาคเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น ในอดีตทุกทีมต่างก็หวาดกลัว และอยากหลีกเลี่ยงการพบกับไทย แต่ตอนนี้ความแตกต่างมันได้เปลี่ยนไปแล้ว ระยะทางสั้นลง นั่นคือการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมที่ถูกประเมินค่าต่ำเกินไปที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ เหมือนกับว่าไม่มีใครคิดว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะได้ อย่างน้อย1แมตช์แต่ดูสิพวกเขามาได้ไกลแค่ไหนแล้ว คนนี้เป็นคนฟิลิปปินส์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ รอบหน้ามี VAR อึงเตรียมตัวนอนร้องไห้ได้เลย เอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียนที่พวกเขาเข้ามาแสดงความคิดเห็น เมื่อทีมชาติไทย บุกแพ้ทีมชาติฟิลิปปินส์ในศึกอาเซียนคัพ 2024 รอบรองชนะเลิศในนัดแรก1ประตูต่อ 2 นะครับ